ลูกลอยถังน้ำมันเสีย ใครเจอบ้าง ใครเจออาการนี้บ้าง ลูกลอยถังน้ำมันเสียเนี่ย ตัวนี้จะเป็นของเวฟนะ เวฟร้อยยูบ็อกถ้ามันเสียเนี่ย มันมีวิธีเช็คนะ เพื่อนๆ กดเข้าไปดูดีหน้าโปรไฟล์ของผมอะผมทำผมทำคลิปสอนไว้ วิธีเช็คลูกลอยถังน้ำมันเสีย อันนี้ ผมใส่ไปแล้ว จะเป็นตัวเก่าที่มันพังนะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันพังตรงของผมมันช็อตไงเพื่อนๆเนี่ย เห็นรอยไหม้ปะดำๆอะ ไหม มันไหม้ผมเลยเปลี่ยนใหม่ ซึ่งปกติมันก็เกิดขึ้นได้นะ เราใช้งานมานานๆอย่างเงี้ยรถสิบปีสิบห้ามีสิบห้าปีเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเสียนะ แต่พอมันเสียแล้วเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าเราไปซื้ออะไรที่ไหนที่มันราคาถูกไม่แพงสบายกระเป๋า ลูกลอยที่ผมซื้อมาใหม่ตัวเนี้ย ราคาหลักร้อยเองนะ ราคาหลักร้อยเราเราสามารถใส่เองได้เขาจะตรงเขาจะตรงรุ่นเลยปลั๊กเนี่ยเขาจะเสียบเข้าตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยปลั๊กของผม คือมันง่ายเราทำเองได้เลย เราไม่ต้องไปเข้าร้านซ่อมแล้วอะทุกวันเนี้ยนะ ซึ่งเราก็ยิ่งความรู้เนี่ยใน TikTok เขาก็มีการสอนค่อนข้างเยอะนะและในแอปแดงก็มี เพื่อนๆอยากได้นะ ลูกลอยที่ราคาหลักร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะ เพื่อนๆไปดูกัน